สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋อยากจะมาชวนพวกเราพูดคุยนะคะ ถึงคุณลักษณะนะคะ ของคนที่เราอยากจะได้มาเป็นคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ชีวิตก็ตามนะคะ จริงๆแล้วครูเอ๋ไปอ่านเจอนะคะ เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็เก็บข้อมูลนะคะ จากคนกว่า สองพันห้าร้อย คนเลยทีเดียวนะคะ เอ่อ มันเป็นลักษณะของการทำวิจัยที่แบบว่ามี ช้อยส์ ให้เลือกนะคะ ว่าคุณลักษณะของคนที่เราอยากได้มาเป็นคู่อย่างเงี้ยค่ะ คู่รักคู่ชีวิตเป็นแฟนนะคะ เอ่อ ที่มีความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ย น่าจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ ทีนี้ตัวคุณลักษณะพวกนี้ก็มีให้เลือกประมาณ แปด อย่างด้วยกันนะคะ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ จะมีเรื่องของ อ่า อารมณ์ขันอย่างเงี้ยค่ะ sense of humor นะคะ มีเรื่องของ อ่า kindness นะคะ ก็คือความมีน้ำใจนะคะ ความ kind นะคะ มีน้ำใจกับผู้อื่นใจดีนะคะ อ่า เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะเนาะ เอ่อ appearance เนี่ยค่ะของเรานะคะ ว่าเรา เราดูเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีรวมถึงเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมี มีตัวเลือกให้นะคะ ประมาณ แปด ตัวด้วยกันนะคะ ที่เป็นคุณลักษณะนะคะ ในงานวิจัยนี้เนาะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาวิธีการทำวิจัยของเขานะคะ เขาก็จะเอาให้เงินนะคะ ให้เงินผู้รับ เอ่อ ผู้ร่วมวิจัยเนี่ยไปจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วบอกว่าคุณมีเงินจำนวนแค่นี้ ให้คุณเลือกว่าคุณจะใช้เงินตรงนี้กับคุณลักษณะไหนนะคะ ว่าคุณอยากจะได้คนที่มาเป็นคู่เนี่ย เขาจะต้องมีคุณลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็พบว่านะคะ ในคนที่เข้ามา เข้ามาร่วมวิจัยเนี่ยนะคะ ว่า สาม อันดับแรกเลยนะคะ ที่เป็นคุณลักษณะพึงประสงค์นะคะ คุณลักษณะที่ต้องการนะคะ ในคนที่เราจะเอามาเป็นคู่รักคู่ชีวิตเนี่ยค่ะ ก็คือ อ่า พวกเราน่าจะแบบทายได้เลยนะคะ ว่าเป็นคุณลักษณะที่ครูเอ๋ว่าถ้าเรา ถ้าครูเอ๋โยนไปเนี่ยพวกเราต้องแบบ อ๋อ นึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะคะ อย่างแรกเลยเนาะ ก็คือรู้สึกว่ามันมีแบบเรื่องของ stability ใช่ไหมคะ มีความมั่นคงในเรื่องการงานอาชีพการเงินอะไรพวกนี้นะคะ อันที่สองนะคะ เป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็คือ appearance นะ ว่าเรารู้สึกดึงดูด มีเสน่ห์น่าเข้าหาไหมนะคะ สวยหล่อแค่ไหนนะคะ แล้วอันที่สามนะคะ ซึ่งจริงแล้วอันที่สามเนี่ย ปรากฏว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ของคุณลักษณะที่เป็นที่ต้องการเลยนะคะ สำหรับคนที่เราอยากได้ไปเป็นคู่ชีวิตนะคะ ให้พวกเราลองคิดซิว่ามันน่าจะเป็นอะไรเอ่ยนะคะ อ่ะ ครูเอ๋เฉลยเลยก็แล้วกันนะคะ ว่าอันนี้แหละค่ะ อันดับหนึ่งที่มาเลยนะคะ ก็คือ kindness นะคะ ก็คือความใจดี ความกรุณา ความมีน้ำใจ พวกนี้ค่ะ คือ kindness นะคะ อันนี้ค่ะ มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เอ่อ ผู้ชายนี่ครูเอ๋จะไม่ผิดอาจจะเป็นแบบว่าอันดับหนึ่งหรืออันดับสองนะคะ เพราะว่าเขาจะเปรียบเทียบระหว่างคนที่อยู่ในวัฒนธรรมทางตะวันออก แล้วก็วัฒนธรรมทางตะวันตกด้วยนะคะ มันก็มีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย Kindness เนี่ยเรียกว่าชนะหมดเลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่ครูเอ๋อยากจะชวนคิดต่อจากนั้นนะคะ ก็คือเราไม่ได้อยู่แค่นี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้คือสิ่งสามอย่างที่คนทั่วไปมักจะอยากได้นะคะ ในคู่ชีวิตหรือคู่รักนะคะ แต่ในขณะที่ทุกวันนี้เราเห็นใช่ไหมคะ เวลาคนเราอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ย ก็จะไปพัฒนาเรื่องของรูปลักษณ์ใช่ไหมคะ รูปร่างหน้าตานะคะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายไดเอทนะคะ แล้วก็ไปพัฒนาเรื่องของเนี่ยการงานที่มั่นคง เรื่อง อ่า เอ่อ financial เรื่องของการเงินที่มั่นคงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นจริงๆ แต่ว่าครูเอ๋รู้สึกว่าทำไมเราไม่อยากพัฒนาในอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ kindness พวกนี้ค่ะครูเอ๋ว่าตรงนี้ก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของ empathy นะคะ การเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เอ่อ เรื่องของการที่เราจะ เอ่อ มี มีความ อ่า พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ พวกนี้ค่ะ เอ่อ ก็เลยอยากจะส่งเสริมนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของ อ่า ความมั่นคงนะคะ ในการงานอาชีพการเงินแล้วนะคะ เรื่องของ อ่า รูปร่างหน้าตาที่เราพัฒนาอยู่ตลอดเวลาแล้วนะคะ ก็อยากจะเสริมอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเรื่องของ kindness นะคะ เรื่องของ empathy นะคะ ถ้าเราสามารถเสริมทักษะตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เราก็จะยิ่งเพิ่มคุณลักษณะพึงประสงค์นะคะ ในตัวเรานะคะ แล้วคนอื่นๆเวลาเขาได้มีโอกาสมาพบปะมีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ย เขาก็อาจจะชอบนะคะ แล้วก็แอบแบบนิดๆว่า เอ้ย คนนี้มีโอกาสจะไปเป็นคู่ชีวิตของเขาไหมนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ วันนี้นะคะ คุณลักษณะพึงประสงค์สามอย่างเลยนะคะ จากงานวิจัยนะคะ ที่ใครสักคนเวลามองเนี่ย เขาอยากได้คนแบบนี้มาเป็นคู่นะคะ ก็คือเรื่องของ kindness นะคะ เรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะคะ วันนี้นะคะ ครูเอ๋ก็เวลาหมดแล้วนะคะ ก็ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ